ต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็กุฏินี้เป็นกุฏิ กุฏิสามัคคีนะครับ ของท่านเจ้าคุณพระราชดิลกนะครับ กุฏินี้ก็เป็นกุฏิที่หลวงปู่ศิลามาจำวัดอยู่สถานที่แห่งนี้สองวาระห้าวันสามคืน วาระแรกเรื่องสมณศักดิ์นะครับ วาระที่สองมาปลุกเสกศิลาให้นะครับผม
อ๋อครับผม
ห้องนี้เป็นห้องที่หลวงปู่อยู่นะครับ นอกจากหลวงปู่ศิลาแล้วยังมีหลวงปู่บุญมา แล้วก็พระเถระหลายรูปก็มาพักอาศัยอยู่ที่นี่วัดอาวุธนะครับ
ครับผม
ส่วนเก้าอี้ตัวนี้อาสนะผืนนี้ก็เป็นเก้าอี้อาสนะที่หลวงปู่ได้นั่งประกอบศาสนกิจต่างๆณกุฏิแห่งนี้นี่ครับ นี่ครับเก้าอี้ตัวนี้ก็คือเก้าอี้ตัวนี้เลยนะครับ
อ๋อครับผม
เช่นได้ทำสามแผ่นนี้ให้ ลงอักขระไว้ให้แล้วก็พร้อมท่านอธิษฐานจิต แผ่นทองนี้ทั้งหมดที่นี่ให้เพื่อเอาไป
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดอาวุธนะครับ นี่ครับ พาทุกคนมาที่วัดอาวุธ วิกสิตารามนะครับ มา ชม อธิษฐานศิลาน้ำรุ่นย้อนยุคคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ นี่คุณแม่บุญเรือนอธิษฐานศิลาน้ำ แปด กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นี่เป็นหลวงปู่ศิลานะครับ จะอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนมาชม ถ้าทุกคนจะมาที่นี่นะครับ ทางเข้าวัดอยู่ด้านโน้นนะ ก็เดินตรงมานี่เลย จะอยู่ ติด แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ทุกคนนี่ เป็นศิลาน้ำอธิษฐานรุ่นย้อนยุคคุณแม่บุญเรือน และน้ำมนต์อธิษฐานโดยหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ เปิดทุก ทุกวันนะครับ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ นี่ เป็นหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ศิลา ลงยันอักขระก้อนศิลา แล้วก็มีแก้วศิลาทิพย์อธิษฐานจิตโดยหลวงหลวงปู่ศิลานะครับนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ โอ้ ทุกคน นี่วันนั้นคนมากันเยอะเลยนะครับ เสียดายผมไม่ได้มา นี่ นี่ทุกคน เป็นภาพ เป็นภาพในงานวันนั้นนะครับ ที่หลวงปู่มหาศิลามาอธิษฐานจิตนะครับ นี่ครับมี พญาครุฑ ชุบสามกษัตริย์ ภรรยาครุฑชุบทองภรรยาชุบพญาครุฑชุบเงินพญาครุฑรุ่นคลังทรัพย์นะครับ วัดอาวุธ วิกสิตาราม วันอาสาหบูชานะครับยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ โอ้เสียงฟ้าร้องนะทุกคน
เชิญครับเชิญข้างในก่อนเลย
นี่ครับ
ของเขาว่า
เป็น ศิลาน้ำนะครับที่ หลวงปู่มหาศิลาอธิษฐานจิตไว้นะครับนี่
ตอนแรกรู้ป่ะเขาบอกว่าไปร้านที่เขาจ่ายตังค์เขาไม่รู้ไง
ก็จะมีราคาตั้งแต่สามร้อย สี่ร้อยนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยนะครับคุณ
เชิญข้างในก่อนได้เลยครับเดี๋ยวจะอธิบายทีเดียวเลย ต้อนรับทุกท่านนะครับก็กุฏินี้เป็นกุฏิ กุฏิสามัคคีนะครับของท่านเจ้าคุณพระราชดิลกนะครับกุฏินี้ก็เป็นกุฏิที่หลวงปู่ศิลามาจำวัดอยู่สถานที่แห่งนี้สองวาระห้าวันสามคืนวาระแรกเลื่อนสมณศักดิ์นะครับวาระที่สองมาปลุกเสกศิลาให้นะครับผม
อ๋อครับผม
ห้องนี้เป็นห้องที่หลวงปู่อยู่นะครับนอกจากหลวงปู่ศิลาแล้วยังมีหลวงปู่บุญมาแล้วก็พระ เถระหลายรูปก็มาพักอาศัยอยู่ที่นี่วัดอาวุธนะครับ
ครับผม
ส่วนเก้าอี้ตัวนี้อาสนะผืนนี้ก็เป็นเก้าอี้อาสนะที่หลวงปู่ได้นั่งประกอบศาสนกิจต่างๆณกุฏิแห่งนี้นี่ครับ นะครับเก้าอี้ตัวนี้ก็คือเก้าอี้ตัวนี้เลยนะครับเช่นได้ทำสามแผ่นนี้ให้
อ๋อครับผม
ลงอักขระไว้ให้แล้วก็พร้อมท่านอธิษฐานจิต แผ่นทองนี้ทั้งหมดที่นี่ให้เพื่อเอาไปหล่อพระก็ดีหรือเอาแผ่นทองนั้นไปเป็นสิริมงคลก็ได้แต่ไม่ไม่มีของแล้วนะครับหมดแล้วนะครับขณะนี้แล้วก็ตลอดจนถึงหลวงปู่ได้ทำหม้อน้ำพุทธมนต์ให้หม้อนี้นะครับ
อ๋อครับผม
นะครับหม้อนี้นะครับแต่ก็ เดี๋ยวท่านเอาไปด้วยนะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับอันนี้
ครับผม
ครับผมเอาไว้ไปเป็นสิริมงคลประพรมหรือดื่มได้นะครับส่วนศิลาน้ำสองก้อนนี้เขาเรียกหินบาหลีขาวดำหินบาหลีนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ได้ลงอักขระไว้ให้นะครับตลอดจนถึงรูปคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมองค์นี้องค์ที่อยู่มณฑลพิธี
ครับผม
นะครับผมอันนี้ก็เป็นถุงเขียวเหนียวซับถุงขาวสาวซับถุงชมพู ชูซับนะครับอันนี้นะครับข้างในก็จะมีรูปคุณแม่พร้อมพระคาถาฉิมพีของคุณแม่ด้วย
ครับผม
นะครับ ก็ ส่วนอันนี้ก็เป็นพญาครุฑรุ่นคลังทรัพย์นะครับ เป็นมวลสารรุ่นแรกที่ของหลวงปู่อธิษฐานจิตไว้ด้วยนะครับ
นี่บูชายังไงครับ
อันนี้บูชากล่องละห้าร้อยบาทครับผมแต่ถ้าเกิดอันนี้กล่องละห้าร้อยบาทแต่
อ๋อครับผม
อันนี้เอ่อท่านท่านเจ้าอาวาสวัดอาวุธวิกสิตารามท่านเป็นพิธีให้ด้วยนะครับเป็น
อ๋อครับผม
ในพระอุโบสถส่วนอันนี้สมมติว่าท่านเกิดวันพฤหัสอ่าท่านจะเอาพญาครุฑองค์นี้ไปบูชาก็ได้ครับอย่างสามกษัตริย์อันนี้สามร้อยบาทเอง
ครับผม
ครับแต่ถ้า
อ๋อนี่เป็นเหรียญนี่อย่างละสามร้อยเหรอครับ
อ่ะอันนี้สองร้อยเงินกระทองสามสองร้อย
อ๋อ อ๋อ
ครับเงินกระทองสองร้อยแต่ถ้าเกิดเป็น เป็นอย่างเงี้ยสองร้อยบาทครับเงินกระทองสองร้อยบาทแต่ถ้าเกิดเป็นสามกษัตริย์สามร้อยครับผม
ครับผม
ตรงนี้ก็ตามมาตรงนี้ครับก็เป็นแก้วศิลาทิพย์ หลวงปู่ได้อธิษฐานจิตแก้วศิลาทิพย์ไปให้ นะครับอันนี้แก้วศิลาทิพย์
โอ้ครับผม นี้ก็มีให้เช่าบูชาใช่ไหมครับ
ที่ทำ มีให้เช่าบูชาครับผมอธิษฐานจิตหมดแต่สามลูกนี้หลวงปู่เบิกเลิกให้
อ๋อครับผม อืม
นะครับและพร้อมมีน้ำอธิษฐานให้ด้วย
ครับผม
นะครับผมอันนี้ นะครับเรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะครับผม อันนี้มีเรียนเชิญรูปครับรูปหลวงปู่อิริยาบถต่างๆนะครับผมแล้วก็มีรูปคุณแม่บุญเรือนตุมเติมด้วย
ภาพนี้บูชาเท่าไหร่ครับ
ภาพภาพนี้ถ้าเกิดเป็นพร้อมกรอบด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับแต่ถ้าเกิดเป็นรูปภาพอย่างเดียวแบบนี้ห้าสิบบาท
ครับผม ครับผม
ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดรูปใหญ่พร้อมกรอบก็สองร้อยบาท
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดรูปอย่างเดียวก็หนึ่งร้อยบาทครับผม
จัดการคอย
นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาชมศิลาน้ำนะครับ เป็น หลวงปู่มหาศิลานะครับได้มาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ นี่ครับศิลาน้ำ
นายให้ทุกคนให้ไว้เหรอ
ก็มีสรรพคุณครอบจักรวาลนะครับมีอานุภาพกันภัยรักษาโรคภัยตลอดจนคุ้มครองรักษาผู้มีติดตัวไปเป็นของวิเศษชิ้นหนึ่งนะครับ
จริงเหรอมุก
นี่ครับ
เสาร์แปดโมงอะค่ะน้ำในขวดเนี้ยเราลดลงเงี้ยทุกวันเสาร์แปดโมงเราเติม
ก็จะมีแบบตั้งหน้ารถด้วยนะครับ นี่มีสามร้อยสี่ร้อยนะครับ ก็ นี้ หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ บาหลีนี่ก็หนึ่งร้อยนะครับ
ว่าเราเจ็บปวดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยให้ช่วยให้หายอะไรอย่างเงี้ย
นี่อย่างนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ
อะไรพี่อาร์ต ฮัลโหล มันยังไม่เลิก
นี่ครับเป็นหนังสือประวัติคุณแม่บุญเรือนนะครับเล่มละหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่แล้วก็มี คลังทรัพย์เหรียญเงินสองร้อยบาทเหรียญทองสองร้อยบาทนะครับแล้วก็มีเหรียญสามกษัตริย์ ชุดละห้าร้อย สามร้อยนะครับสำหรับภรรยาพุทธนะครับ นี่เป็นเหรียญพญาครุฑนะครับ เข็มกัดนี้เท่าไหร่เหรอครับ
สามร้อยค่ะ
เข็มกัดนี้สามร้อยนะครับทุกคน
ถ้าเข็มกลัดที่เข้าไปถ่ายข้างในก็สวย ที่เขาเรียงไว้ตรงองค์คุณแม่ค่ะ
ครับผม
นอน
ด้านในอะค่ะ
นอนเลย
พอเปิดแอร์ตัวเดียวพอ
เห็นไหมบอกแล้วลูกไข่ต้องติดแอร์
ใคร
ลุงไข่ปิดเนี่ยตัวหนึ่งอ่ะ
นี่เป็นลูกแก้วก็มีนะครับสามร้อย
เปล่าเฮ้ย เปิดตัวเดียวสิไม่
นี่ห้าร้อยนะครับ
คนไม่เยอะคนเยอะเปิดสองตัวประหยัดไฟ
นี่หนึ่งร้อยนะครับ
โอ้เดี๋ยวนั่น เรื่องพันหนึ่งเข้าแล้ว
เชิญครับไหว้พระที่ไหนได้ครับผม
ชี้แจงวัตถุมงคลและการจัดงานนะครับ ในการที่หลวงปู่ศิลาศิลจันโทนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้เมตตาประกอบพิธีอธิษฐานจิตนะครับ ศิลาน้ำอธิษฐานรุ่นย้อนยุค แม่บุญเรือนณวัดอาวุธ ในวันวิสาขบูชา ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับนี่ก็จะมีรายการนะครับ มีศิลาสองสีคือขาวดำอย่างละสามขนาดนะครับ นี่ ก็ อย่างที่ผมเข้าไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเนี่ย
เป็นสนะอริยศาสตร์ขอพรได้นะคะ เป็นอาสนะที่หลวงปู่นั่งทำพิธีเมื่อวันวิสาขะนะคะ เข้าไปใกล้ๆแล้วฝากแตะเอ่ยชื่อนามสกุลอธิษฐานถึงหลวงปู่ได้
นี่ครับสำหรับเพื่อนๆจะมาที่ ศิลาน้ำอธิษฐานโดยหลวงปู่ศิลาก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านนี้ มากันได้นะครับ หลังจาก ไปกราบขอพรแล้วก็ เช่าบูชาศิลาน้ำหรือว่าวัตถุมงคล ภายใน ศาลาตรงนี้นะครับ ก็ ไปให้อาหารปลาด้านนี้ได้นะครับ อยู่ติดแม่น้ำนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม วันนี้ขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ